สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครูส้มกับการเรียนออนไลน์แสนสนุกในวิชารำไทยค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูส้มมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวประกอบเพลงร้องเล่นเต้นรำกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกปฏิบัตินะคะ เราไปดัดมือเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายกันก่อนค่ะ ไปกันเลย เรามาดัดมือท่าที่1กันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เด็กนั่งพับเพียบนะคะ ชูมือ ปลายนิ้ว4นิ้วติดกันหักนิ้วโป้งเข้าหาฝ่ามือค่ะ วางไว้ที่ตักนะคะ นำมือขวามาจับ ออกแรงดัดมือด้วยนะคะ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกข้างหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่2นะคะ ตั้งเข่า1ข้างค่ะ ยืดแขนตึง จับปลายนิ้วทั้ง4นิ้วนะคะ เก็บปลายนิ้วให้หมดนะคะ นับ1ถึง10ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตั้งเข่าอีกข้างหนึ่งค่ะ หลังตรงด้วยนะคะ ยืดแขนตึง เก็บปลายนิ้ว นับ1ถึง10เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่3นะคะ ดัดหลังค่ะ นำมือขวาแตะไว้ข้างหลังนะคะ นำมือซ้ายเอื้อมจากข้างล่างขึ้นไปจับมือขวา จับให้ถึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อีกข้างหนึ่งค่ะ นำมือซ้ายแตะนะคะ มือขวาจับมือซ้ายค่ะ นับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้เราดัดมือเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปปฏิบัติท่ารำกันเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ดัดมือเตรียมความพร้อมร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฝึกปฏิบัติการเคลื่อนไหวประกอบเพลงร้องเล่นเต้นรำกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนำมือเท้าเอวนะคะ แล้วส่ายเอวไปมาแบบนี้ค่ะ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงง่ายไหมคะ ส่ายเอวเยอะๆนะคะ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึงพอหมดทำนองเพลงนะคะ ให้เด็กยื่นแขนซ้ายมา ยื่นแขนซ้ายไปข้างหน้านะคะ แล้วนำมือขวามาแตะ แตะปลายมือ แตะแขน แล้วก็แตะไหล่ ปลายมือ แขน ไหล่ อย่างนี้นะคะ แล้วใส่เอวไปด้วยนะคะ แตะ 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 สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แตะ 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 อีกรอบนึงนะพอเราใส่เอวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไป แตะ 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 แล้วตบมือ ให้เด็กตบมือ3ครั้งนะคะ แล้วตบมืออีกรอบหนึ่ง แตะ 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 แล้วตบมืออีกรอบหนึ่ง แตะ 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 แล้วตบมือ ได้ไหมคะอีกรอบหนึ่งนะสายเอว ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ดึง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 ไป แตะ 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 แล้วตบมืออีกรอบหนึ่ง แตะ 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 แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองอย่างนี้ค่ะ สะบัดมือแบบนี้นะคะ แล้วใส่เอวด้วย ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วหมุนไปให้รอบตัวไป แล้วหมุนไปให้รอบตัว ได้ไหมคะ อีกรอบนึงนะ ไปใส่เอว ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ไป แตะ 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 แล้วตบมืออีกรอบหนึ่ง แตะ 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 แล้วตบมือ ชู แขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ได้ไหมคะ อันนี้คือท่อนที่หนึ่งนะ ต่อไปท่อนที่สอง ท่อนแรกเราแตะแตะนะคะ ท่อนที่สองให้ตบตัก ที่ตักของเรานะคะ ตบตบตัก แล้วยักเอวอีกรอบหนึ่ง ตบตักสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วยักเอว อีกรอบหนึ่ง ตบตบตัก แล้วยักเอว อีกรอบหนึ่ง ตบตบตัก แล้วยักเอว ไปเกาะแขนนำมือมาซ้อนกัน นำแขนทั้งสองข้างมาซ้อนกัน งอไว้ข้างไว้หน้าลำตัวแบบนี้นะคะ งอแล้วใส่ก้น งอแขน เกาะแขน เกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง สายตัวด้วยนะคะ สายตัวเราให้ลง ขึ้น ลง ขึ้น แบบนี้นะคะ อีกรอบนึงนะ ตบตบตัก แล้วยักเอว ตบตบตัก แล้วยักเอว เกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง ได้ไหมคะ งั้นเรามาทบทวนตั้งแต่ท่อนที่1นะคะ ไปจับเอว ตึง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 แตะก่อน แตะแตะแตะ แล้วตบมือ แตะแตะแตะ แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตบตัก แล้วยักเอว ตบตบตัก แล้วยักเอว เกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง ได้ไหมคะ ต่อไป ท่อนที่3สลัดแขนแล้วตบมือ สลัดแขนแล้วตบมือ สลัดแขนแล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ได้ไหมคะ เอาอีกรอบหนึ่งนะ ไป สลัดแขนแล้วตบมือ สลัดแขนแล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ได้ไหมคะ ต่อไป เอามือจับเอว พงกหัวค่ะ พงกหัว แล้วยักเอว พงกหัว แล้วยักเอว เกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง ได้ไหมคะ เรามีทั้งหมด4ท่อนนะ ท่าที่1คือ แตะ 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 ท่าที่2คือ ตบ ตบ ตัก ท่าที่3คือ สลัดแขน แล้วตบมือ ต่อไปท่อนสุดท้าย ผงกหัว แล้วยักเอว ผงกหัว แล้วยักเอว ได้ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตั้งแต่แรกอีกหนึ่งรอบนะไป ตึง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 ไป แตะแตะแตะ แล้วตบมือ แตะแตะแตะ แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตบตัก แล้วยักเอว ตบตบตัก แล้วยักเอว เกาะแข นทั้งสองไว้ แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลงไปสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลงได้ไหมคะเราจะทำแบบนี้ไปพร้อมๆกัน3รอบนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฝึกปฏิบัติพร้อมกับเพลง
แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
อีกรอบหนึ่งนะคะ แตะแตะแตะ
แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือ
ชูแขน
ชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก
ยักเอว
แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว
เกาะแขน
ผงกหัว
ยักเอว
แล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
อีกรอบหนึ่งนะ
แตะแตะแตะ แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก
ยักเอว
แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบ มือชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผงกหัว แล้วยักเอวผงกหัว แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
ไงบ้างคะเด็กๆ ก็จบลงไปแล้วกับเพลงร้องเล่นเต้นรำนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนั่นเอง เป็นไงสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ท้ายนี้นะคะให้เด็กมันฝึกทบทวนเพลงที่เรียนไปด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนด้วยนะ แล้วถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูส้มได้ชมด้วยค่ะ ท้ายนี้นะคะหยุดอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนก็ตกค่ะ แดดก็ออกค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก แล้วอย่าลืมช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์แสนสนุกในวิชารำไทยได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย